สวัสดีค่ะ รายการเที่ยวทั่วไทยวันนี้พบกับซาร่าสายสกุลเศรษฐ์ค่ะ คุณผู้ชมคะฝนพรำในปีนี้เราพาคุณผู้ชมมากันที่อุทยานแห่งชาติภูสอยดาว ซึ่งที่นี่เขาร่ำลือกันว่ามีป่าสนธรรมชาติที่สวยงามที่สุด ได้ยินแบบนี้แล้วก็อย่ารอช้าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูให้เห็นกับตากันเลยสิว่าภูสอยดาวในวันนี้จะเป็นยังไง ไปกันเลยค่ะ
การเดินป่าผจญภัยขึ้นสู่ลานสนสามใบ ซึ่งสูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม เมตร ระยะทางประมาณ หก กิโลเมตร ใช้เวลาเดินเท้า สี่ถึงหก ชั่วโมง โดยจะผ่านเส้นทางหวาดเสียวที่มีชื่อเรียกตามป้าย คือเนินส่งญาติ เนินปราบเซียน เนินมรณะ หากพ้นเนินเหล่านี้มาได้ คุณคือผู้พิชิตลานสอยดาว โดยบนลานจะพบกับทุ่งดอกหญ้าและต้นสนที่สวยงามและคุ้มค่าที่ได้มาเยือน นอกจากนี้บนลานสนยังเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงามที่สุดอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยอีกด้วย โดยบนลานสนสามารถกางเต็นท์นอนเพื่อสัมผัสกับธรรมชาติอย่างใกล้ชิด ท่ามกลางเมฆและหมอก โดยนำเต็นท์ขึ้นไปเองหรือจะเช่าเต็นท์จากอุทยานก็ได้ค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวคืนนี้เราจะพักค้างคืนกันที่นี่ค่ะ สูดอากาศธรรมชาติให้เต็มปอดให้คุ้มค่ากับที่เดินทางมาค่ะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะหาเวลามาเที่ยวกันนะคะ และอย่าลืมไทยเที่ยวเที่ยวไทย วันนี้เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วเที่ยวทั่วไทยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ